วันนี้ผมจะพามาดูแม่แรงชุดซ่อมตัวถังกันนะครับ เริ่มต้นที่ตัว 10 ตันกันเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูงานกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ที่ผมเอามาขายนั้นเป็นยี่ห้อของ OKURA นะครับ มีบริษัทที่รองรับอยู่ภายในประเทศครับผม ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงก็ส่งเข้ามาเคลมกันได้ครับเอาลงอะไรก็มีแยกครับ เอาเรามาดูกันคร่าวๆสำหรับความละเอียดของชิ้นงานนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัว 4 ตันนะครับ แบรนด์ OKURA เหมือนกันครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกัน ตัวนี้จะเป็นตัว 4 ตันนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูความละเอียดของงานกันครับ เป็นยังไงกันบ้าง ไปลองดูกันครับ ชิ้นงานผมมองว่าก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัว 10 ตันมีแอบจะเนียนกว่าเล็กน้อยครับเดี๋ยวลูกค้าลองไปดูตัวนี้แล้วกัน เบื้องต้นที่ผมดูมันก็คล้ายๆกันนะครับผมแค่ขนาดมันเล็กกว่าเดี๋ยวผมจะมาลองเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ถ่ายต่อเนื่องกันเลย ลูกค้าจะได้เข้าใจว่าตัวใหญ่กับตัวเล็กมันต่างกันประมาณไหนไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ขนาดก็จะดูเหมือนไม่ต่างอะไรกันเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา ชิ้นงานของทั้งคู่มาเทียบกันเลยครับว่า 10 ตันขนาดเท่านี้ 4 ตันขนาดเท่านี้เดี๋ยวผมจะเอามาวางคู่กันให้ดูเลยครับ ลูกค้าจะได้เข้าใจง่ายๆครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม